ไอ้ที่มัน มาถึงตรงนี้แล้วอ่ะมันยังไปตามหามันยังไม่ไปตามหามันมาถึงอาจารย์แล้วมันมาปฏิญาณตนมาอะไรแล้วอ่ะ
เออ
แต่ว่ามันยังไปหาที่อื่นอยู่อ่ะแสดงว่ามันยังไม่ได้หาทางหลุดพ้นอย่างแท้จริงหรอก
เออ
มันยังไปเรื่อยๆไงตรงนี้
เออ
พอมาตรงนี้สักพักหนึ่งเฮ้ยไม่เข้าใจยากละ
อืม
ต้องไป ที่อื่นต่อลองดูที่อื่น
อืม
ทีนี้ก็ไม่เกิดการเทียบเคียง
อืม
ตรงนี้ก็สอนดีเว้ยสอนเหมือนนี่
อืม
จริงๆไม่ใช่อ่ะ
อืม
มึงยังมีตัวมีตนที่อยากจะไปแสวงหาอยู่มึงยังไม่หยุดไม่จบไง
เออ
ชาตินี้มึงก็ไม่จบหรอก
แล้ว ไอ้คนที่มีความอดทนอะไรนะ
คนที่มีความอดทนจริงๆอ่ะคือคนผู้กลุ่มเนี้ยเขาอ่ะ จะหลุดพ้นจริงๆ เขาอยากหาทางหลุดพ้นอย่างแท้จริง
อืม
เขาไม่ใช่มาเพื่อเล่นๆใช่
ที่มาหาเราอะนะหาอาจารย์อะ
ใช่
อืม
เขาไม่ได้มาเพื่อว่ามาวันสองวันแล้วอยากได้แล้วพอไม่ได้ก็ไม่สมใจอยากก็ไปตรงนั้นตรงนี้อ่ะ
อืม
อันนี้
คือมันไม่มีอะไรให้ได้ไง
คือคนพวกนี้เขาอดทน เขาอดทนที่ว่าเขาอยากหลุดพ้นจริงๆอ่ะเขาต้องอดทนไงมันไม่ได้อะไรมาง่ายๆไง
คือ คือที่ คือที่พี่ สอนธรรมะที่พูดไปมันไม่ใช่เรื่องเป็นของเป็นการเอาเนาะเอาไปโน้มไปรู้ตามอะไรเนาะ
ใช่ ใช่ ก็ไม่ได้ให้เอาออก
ให้เห็น ว่าเราหลง หลงไอ้รู้หลงปรุงหลงแต่งไปเนี่ย
ใช่
เออ หลงจำหลงฟังหลง
มันก็
มโนตามอ่ะ
ยังอยากจะไปหาไอ้ตัวไอ้สิ่งที่อยากสิ่งที่รู้สิ่งที่เห็นอยู่นั่นน่ะ
เออ
เมื่อไหร่มันจะจบล่ะ
ก็ไปหลงไอ้บริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์อะไรนั่นโอ้
มึงไม่จบสักทีม
มันไม่มีอะไรบริสุทธิ์หรอกเราคือเราหลงทั้งนั้นแหละ เราหลงในโลกของมายาน่ะ ไอ้คนก๊อปปี้มันก็พูดได้ดีดีนะแต่ก็ยังมีอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ยังมีตัวมึงตัวกูของกูอยู่เต็มๆนั่นแหละ
พาคนไปยึดเอาสิ่ง ปฏิเสธสิ่งหนึ่งแต่ยึดสิ่งหนึ่งอ่ะ คือไม่ได้เห็นว่าแต่อ้างไปหมดนะสัญญาสังขารอ้างสังขารมันปรุงมันแต่งมันหลง ความคิดมันหลอกอย่างนั้นอย่างนี้เอ้า
คนพวกนี้มันพูดได้พูดดีพูดเป็น
เออ
พูดเก่งแต่สัญญาทั้งนั้น
อืม
มึงจะเอาสัญญามาใส่ตัวมึงอีกทำไมแทนที่มึงจะเอาออก
มันเอาออกไม่ได้เพราะมันหลงอยู่เนาะมัน
ก็นั่นแหละมึงถึงหลงไปชาตินี้มึงก็หลงอยู่นั่นแหละ
หลงรู้อยู่นั่นน่ะ คิดว่าความรู้ทั้งหลายนั่นน่ะปัญญานะเขาคิดว่าความรู้อะ
ก็ที่เขา
ที่ไปรู้อยู่นั่นคือปัญญาปัญญาจิตมันมีปัญญาเขาว่า
ก็ ที่เขาเคยพูดไงว่าคนพวกนี้มันคิดว่าสัญญานั่นน่ะคือปัญญา
คือคิดว่าจิตมันมีปัญญาคือมโนไปเองอะ
ใช่
ว่าจิตมันมีปัญญา มันพูดไม่ได้ถ้ามันเห็นจริงๆแล้วน่ะ
ใช่
มันจะเอาอะไรมาอธิบายเป็นตู่เป็นตา
อืม
มันหลงทั้งนั้นแหละที่อธิบายออกมานั่นนะถ้าคนอธิบายแล้วคิดว่าตัวเองรู้เป็นปัญญาเข้าใจนั่น ว่าตัวเองเห็นแจ้งรู้แจ้งนั่นนะคือหลงหมดเลยนะ
หลงก็ไอ้คนสอนมันก็หลงเนาะ
ไม่ไอ้คนสอนแหละพูดถึงเนี่ย ก็คือคิดมันหลงสัญญามโนน่ะมันคิดว่าเป็นปัญญา
ก็นั่นแหละ
พวกนี้มันยังไม่เป็นมรรคมันยังไม่เกิดอริยมรรคมีองค์แปดมันไม่ใช่เข้าสู่การเห็นที่แท้จริง
ใช่
การเห็นที่เห็นแบบไม่มีตัวตนจริงๆไม่ได้รู้อะไรจริงๆเห็นแบบโง่ๆอ่ะ
อืม ใช่
แต่ มีความสว่างอ่ะ
คนสอนมันก็สอนแบบนี้คนที่ไปถูกไอ้ฟังมันก็อยากให้เป็นเหมือนมันน่ะ มันก็อยากให้เป็นเหมือนที่มันเป็นน่ะ
เอาก็มัน
ก็มัน
คิดเอาเนาะมโนเอา
ก็นั่นแหละ ไอ้คนนี้ก็หลงเข้าไปเชื่อมัน
คือธรรมะเนี่ยมันสอนกันไม่ได้เลยมันไม่มีวันที่จะสอนได้เลยยิ่งฟังยิ่งรู้ตามเท่าไหร่ก็เกิดกระบวนการจำได้
อืม
ปรุงแต่งเป็นมโนภาพ แล้วก็คิดว่าแล้วก็อ้างแต่พูดเป็นนะ
ก็เขาพูดอยู่ไงว่ามันพูดเป็นทุกอย่าง
มโนภาพ มันเป็นมายาอย่างนั้นอย่างนี้
มันพูดเป็นทุกอย่าง
พวกนี้มันรู้แค่ความคิด
อืม
ไอ้เห็นเนี่ยมันก็คิดเอาว่ามันเห็น
ก็นั่นแหละเขาถึงพูดอยู่ไง ว่ามันไม่รู้มัน เห็น
คือสอนกันเป็นตู่เป็นตะ
<laughs>
โอ้ย ยังไม่พ้นออกมาจาก
แค่เห็นว่างๆ ก็ว่าอันนั้นอ่ะใช่แล้วมึงต้องเป็นอย่างกูนะกูเห็นว่างๆนะ
แล้วก็เอาว่าจิตบริสุทธิ์ไป
เออ ไปสอนเขา
เห็นจิตไหมมันจะเห็นอะไรมันไม่มีจิตให้เห
จ็ริงมันไม่ได้มีอะไรให้เห็นหรอก
น แบบนั้นอ่ะ คือตัวเองอ่ะปรุงแต่งเอาหลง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 ปรุงแต่งเอามานั่งเล่านั่งสอนเนี่ย
ก็นั่นแหละแล้วก็อยากให้คนสอนเป็นเหมือนมัน
ไม่ใช่คนฟัง
คนฟังนั่นแหละเป็นเหมือนมัน
คนฟังอ่ะรู้ตาม
อืม
ให้รู้ให้เห็นตามว่าจิตมันบริสุทธิ์ นอกนั้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ของจิต <laughs> ตลกไง คือเขาไม่ได้เห็นเลยว่าตัวเองหลงอยู่ คือมโนไปเองว่าตัวเองหลงเอง
อืม
มันเป็นความคิด เราคิดเอาว่ะ คือ
ก็ยังคิดอยู่ไง
ไม่มันโอ้ตรงนี้มันเป็นความ อวิชชาซ่อนไว้อย่างลึกอย่างละเอียดนะ คือแม่งไม่อยากบอกว่าละเอียดอ่ะ คือมันหลงอ่ะ ไปละเอียดมันก็ไปปรุงอีกว่าละเอียด เอาไปนั่งเล่าสอนกันอีก
อืม
คือพี่พูดอะไรไปไม่ได้เลยมันเอา
นัก
พวกนี้มันฟังแล้วมันเอาไปมโนเป็นองค์ความรู้อ่ะ
นักก๊อปกันเยอะ
ไม่ใช่ก๊อปแล้วมันไม่ได้เห็นธรรมจริงๆก็พาคนหลงเลย
ก็มันก็พวกก็คนก๊อปนะมัน
มันไม่ได้มีปัญญาจริงๆอ่ะมันเป็นเพียงสัญญา
ไม่ได้มีปัญญาเป็นของตัวเองมันก็มีแต่แนวก๊อปไง
คือได้แต่สัญญาเอาไปมโนต่อเป็นสัญญาแล้วก็ไปสอนคนอย่างนั้นอย่างนี้
ความรู้ไม่มีเป็นของตัวเอง อืม
คือมันต้องมีที่ยึดที่ใดที่หนึ่งอ่ะพวกเนี้ย
เข้าใจไม่ยึด ไม่ยึดตัวใดตัวหนึ่งมันก็ต้องยึดแหละ
คือไม่ ปรุงแต่งเป็นหมดอ่ะพูดเป็นหมดอ่ะผู้รู้สิ่งถูกรู้
อืม
ของจิตจิตคือผู้รู้ที่บริสุทธิ์
ก็เขาบอก ก็เขายังบอกว่ามัน
จิตไม่เคยมีตัวตนแต่มาหลงรูปนามเอา
เขาบอกอยู่ว่ามันคือมันเก่งทุกอย่างอ่ะ
คือมันย้อนแย้งไปหมดในสิ่งที่ตัวเองพูด
เก่งมากเก่งอะไรเขาเรียกอะไรวะ
มโนมันเก่งไง ทำมโนเนี่ยพุทธจำแรงเนี่ย
อืม
มันอธิบายได้หมดนะ
เอ้าก็มันยังอยู่ใน สิ่งนั้นอยู่เนาะ
อธิบายเป็นตุเป็นตะย้อนแย้งกันไปหมด เนี่ยพวกนี้ไม่ได้เป็นเกิด อริยมรรคมีองค์แปดจริงๆไม่ได้รู้จักมรรคจริงๆแต่เอามาพูดได้หมด
แต่พูดเป็นน่ะก็บอกแล้วพูดเป็นไง เอามาพูดได้หมด แต่เข้าไปถึง
ยังไม่เกิดอริยมรรคอริยผลที่เป็นญาณอาสวัคยญาณจริงๆเป็นแต่ ความรู้อ่ะมันติดอยู่ในองค์ความรู้กันหมดเลยมานะทิฏฐิอัตตาตัวตน พอมีความรู้ก็ ไม่มองไม่เห็นตัวตนของตัวเองจริงๆ
อืม
แต่อ้างว่า หมดความยึดมั่นถือมั่นนะ
อืม
พูดดีหมดนะ แต่พอฟังยังไงมันก็ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่มันยังมี
เออ ก็อย่างว่า มันต้องย้อนแย้งไง
ย้อนแย้งอยู่อ่ะ มันยัง ไม่ใช่การ
มันต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะที่มันย้อนแย้งขึ้นมา
มันยังไม่ได้มีดวงตาเห็นธรรมจริงๆอ่ะ
พูดดีดีนะสุดท้ายไปตกของคำว่าย้อนแย้งนี่แหละ
แล้วก็ มันยังมีสิ่งหนึ่งอยู่
ก็นั่นไง
คือมันมีความเชื่อความยึดมั่นถือมั่นในอะไรบางอย่างอยู่
อืม
มันมีตัวตนอยู่อ่ะมันไม่ได้ดับตัวตนจริงๆอ่ะมันแค่คำพูดว่า
แม้คำว่า
ไม่ได้ยึด
แม้แต่คำที่มันบอกว่า ไม่ต้องยึดนะแต่มันก็ยึดไปแล้วล่ะ
คือมันพูดไปอย่างนั้นนะมันพูดโดยที่ตัวเองก็โง่ๆอยู่อ่ะ
เออ
พูดไปแบบเอาสัญญามาจากตรงนู้นตรงนี้มาตัดแปะ
เออ
แล้วก็มานั่งเล่าเรื่องพอได้เป็นครูบาอาจารย์เขาแค่นั้นเอง
ธรรมะ
พอได้ให้คนมาฟังได้รู้ว่าโอ้ยเนี่ย เก่งท่านเก่งท่านอธิบายได้ ดีมากอย่างนั้นอย่างนี้ไป
ติดคำสรรเสริญเยินยออีก
ตั้งแต่พี่เห็นความจริงมาพี่ก็ มโนหมดไงมันก็เลยไม่มีธรรมะแบบนั้นไง มันมีแต่ชีวิต
ก็ถ้ามัน เหมือนเขานี่เขา ไม่เห็นมโนอะไรได้เลย นอกจากจะใช้
มโนเนี่ยมันคือองค์ความรู้ไง
ก็นั่นแหละนอกจากจะใช้เขาถึงมโนขึ้นมาได้ กินข้าวหุงข้าวเนี่ยก็ต้องมโนกูจะทำอะไรวะ วันนี้อยากกินอะไรวะ นั่นนะต้องมโนไม่งั้น มันทำไม่ได้อะ
เออ
แล้วก็ใช้เฉพาะเวลานั้น
มันไม่ได้อยู่ในความคิดอะนะ
ใช่
คนเราพอไม่ได้อยู่ในความคิดความจำอะนะ
ใช่
เออมันก็เหมือน
ก็ถึงพูดไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ไง
รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่า
แต่รู้หมดอ่ะ
ไม่ไอ้รู้อ่ะมันรู้ของมันเองอยู่แล้ว
ก็นั่นแหละแต่มัน
ไอ้ที่ไอ้คนเอาคำพูดของพี่ไปพูดแบบนี้มันรู้ของมันเองเนี่ยไอ้พวกนั้นคิดตามแม่งจนเป็นนะ
อืม
คือพี่พูดอะไรไปไม่ได้เลย คือ
เป็นความรู้
มันไม่ได้มีอะไรรู้ของมึงเองหรอกมึงยังไม่ตาย
เป็นความรู้หมดอ่ะ
เออคือมึงยังไม่ตายคือเราไปพูดอย่างนี้มันก็ไปรู้ตามไง
อืม ก็เก็บเอาสิ่งที่เราพูดนี่แหละไปรู้ต่อไง
มัน ไปคิดแล้วมันก็รู้ตามมันไปคิดตามแล้วมันก็รู้ตามมันไปคิดตามแล้วมันก็รู้ตามอ่ะ มันก็เลยไม่เห็นว่าตัวเองหลงเลย ก็เลยเข้าใจไปแบบนั้นแบบนั้นน่ะ
ก็ 99.99 อยู่ในนั้นหมดแหละ อยู่ติดอยู่วังวนรู้นั่นแหละ
99.99.09 ด้วยนะ เออ
เปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีแล้ว
เออ มี 0.1% เท่านั้นที่จะนั่นน่ะ
เพราะ
0.9 น่ะ
นอกนั้นแน่
99.9 แล้ว 0.9 อีกหลงหมดเลย ก็มันเหมือนที่พี่บอกเหมือนแต่ว่า
หลงไปไม่มี
คนมาหาพี่เหมือนใบไม้ทั้งป่าแต่คนที่จะเห็นธรรมจริงๆเหมือนใบไม้ในหนึ่งกำมือ
อืม
คนพวกนั้นจะเป็น
มาแล้วก็
ใบไม้ก็ร่วงออกจากมือพี่ก็มี
ลอดออกไปทางง่ามนิ้วก็มี
เออเพราะว่ามาเจอแล้วแต่ว่า
มาเจอแล้วก็ไปไง
คือมันไปตามเอาความรู้น่ะมันไม่ได้
ไปต่อ
เห็นตัวเองว่าตัวเองหลงอะ
บอก ว่าธรรมะที่นี่มันไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้ยาก
คำว่าหลงเนี่ยมันไม่ได้ไปพิจารณาหรือไปคิดเอาหรือไป อะไร คือคนน่ะมันอยู่ในวังวนตรงนี้หมดเลยในอุปทานในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ยมันยังอยู่ในความจำความคิดมันก็เลยหนีไม่พ้นจากการฟังแล้วจำไปธรรมะถ้ามันอยู่ในระบบนี้เนี่ยมันก็ ถูก สมมุติครอบอยู่ดีอะต่อให้มันรู้สมมุติขนาดนี้ก็เป็นองค์ความรู้ที่สมมุติสร้างขึ้นอีกซ้อนกันไปอีก
จำคิดวิเคราะห์
เออความ สัญญาสะซ้อนสังขารซ้อนวิญญาณซ้อนคือหลงซ้อนหลงอะรู้ซ้อนรู้อะ
คิดซ้อนคิด
เออมโนซ้อนมโนไปเรื่อย คือเข้าใจสิ่งหนึ่งแต่มีตัวหนึ่งที่เข้าใจสิ่งหนึ่ง แล้วคิดว่าไอ้สิ่งที่มาเข้าใจสิ่งหนึ่งอ่ะ ก็คือปัญญาก็หลงคิดว่าตรงนั้นคือปัญญาอีก
ก็ใช่ไง
เออ
ก็เหมือนที่เขาว่าบางคน มันบอกว่า สอนนี่คือปัญญานะ
อืม
นี่คือปัญญาไม่ต้องไปเอาตัวเอาตนไปกระทำ
เออ
นั่นคือปัญญา
เออ
อันนี้ก็ว่านี่คือปัญญาไม่ต้องไปปฏิบัติก็ตามอยู่ไง
เออ ไอ้คนพูดก็เข้าใจว่าตรงนี้คือปัญญา
ใช่
เออ
เออ
ไม่ต้องเอาตัวไปปฏิบัติ
ใช่
แต่นี่คือปัญญาแต่จริงๆแล้ว
ใช่
คือสิ่งเนี้ย
สัญญา
เป็นสิ่งสมมุติเป็นสัญญา
เออ ก็นั่นแหละเป็นสัญญา
แล้วคนมันไปฟังอย่างเงี้ยมันเกิดความเชื่อว่านี่คือปัญญา
ก็นั่นแหละมันจะวิ่งหากันอยู่นั่นน่ะ
ก็เลยฟังเขาก็เลยเข้าใจตามเพราะว่าเชื่อว่าการเข้าใจแบบนี้คือปัญญา
ตรงไหน ใช่ ก็ใช่ไงจริงๆมันคือสัญญา
แต่จริงๆแล้วคือ มันหลงสัญญา
อืม
หลงก็หลงสังขาร
ก็ใช่ไง
ก็หลงวิญญาณนามรูปเหมือนเดิมหลง
ก็กลับสู่จุดเดิมอ่ะ
ก็หลง ก็อยู่ในวังวนอันเดิมนั่นแหละ
เออ
ออกจากอันเดิมไม่ได้ คือเข้าใจก็ออกจากอันเดิมไม่ได้
ก็ใช่ไง
คือสว่างก็ออกจากอันเดิมไม่ได้
อืม
คือสว่างเพราะคิดว่านี่คือปัญญา
อืม ก็เขาที่เขาถึงพูดบ่อยๆไงว่า คนที่มันสอนเนี่ยมันก็สอนเป็นนะมันบอกว่านี่คือปัญญาไม่ต้องเอาตัวตนไปกระทำแต่มึงไอ้คนฟังเนี่ยมันไม่เข้าใจกันเหรอว่านี่คือสัญญา
มันก็ไม่เข้าใจอีกถ้ามันเข้าใจก็คือสัญญาอีกอะที่ไปเข้าใจอีกอะ
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละ
คือทุกอย่างมันอยู่ภายใต้สัญญาสังขารหมดเลยอะ
เออก็นั่นแหละ
มันไม่ใช่ปัญญาสักตัวไอ้แบบเนี้ย คือที่แบบว่าฟังแล้วเข้าใจนั่นก็คือสัญญาไอ้คนสอนก็
เออ ก็เอาสัญญานั่นแหละ
คือโน้มเอาสัญญามาสอนให้คนเข้าใจเป็นสัญญาเข้าใจ
เออ
มันก็เลย
งงไหม งงไหมนี่ <laughs> งงไหมนี่
<laughs> เขาเอางงเพราะคนพวกนี้ถ้าเขาถึงธรรมพี่เขาจะไม่งง
เออเขาอะ ก็ใช่ไง
เพราะเขาเห็นไงเห็นความจริง
ก็ใช่ เออ
คือมันพูดไม่ได้
เห็นว่าอันไหนคือปัญญาอันไหนคือสัญญา
คือสิ่งที่พูดอ่ะมันเป็นการปรุงแต่งหมดเลยเป็นสัญญาหมดเลยมันเลยสอนกันไม่ได้
ก็นั่นนะ
ถ้าสอนคนไปฟังแล้วเชื่อตามไปเข้าใจตามหลงหมดเลย
ก็นั่นไง เขาถึง พูดอยู่บ่อยๆไง
มันถึงพ้นทุกข์เพราะรู้ไม่ได้ไง
ก็นั่นแหละมันติดอยู่ตรงนั้นอยู่ดีนั่นแหละ
เพราะมันเป็นสัญญาไง
ก็นั่นแหละ
ในเมื่อสัญญา มันเข้าใจอ้าวเวลามัน สงสัยก็เป็นสัญญาเวลามันทุกข์ก็เป็นสัญญาอีกอ้าวแล้วทำยังไงกับมันอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ก็เป็นสัญญาอีก
ก็
อ้าวแล้วจะรู้ยังไงอ๋อต้องบรรลุธรรมใช่ไหมก็เป็นสัญญาอีกอ่ะ
เออ
มันไม่มีอะไรบรรลุอะไรหรอก มันไม่มี7 วัน 7 เดือน 7ปีมันเป็นคำพูดคำอธิบายเป็นสัญญาเฉยๆ
เออ มันแค่สมมุติขึ้นมาแต่พวกนี้มันเอาไปเป็นจริงเป็นจัง
แล้วเอามาปรุงแต่ง แต่จริงๆอ่ะมันสอนไม่ได้มันอธิบายไม่ได้ว่าเธอจะหลุดยังไงเธอจะเข้าใจยังไง
เอาไป ใช่ไง
มันไม่ใช่การเอามาเทศสอนแล้ว คนหลุดคนเข้าใจ
อืม
มันเป็นได้แค่ผู้ตรัสรู้ธรรมอย่างพระพุทธเจ้าหรืออาจารย์วิทย์เท่านั้น
อืม
ที่จะมาพูดแล้วเกิดปาฏิหาริย์สิ่งนี้ขึ้นมาคนเห็นความหลงแค่นั้นเองไม่ใช่มโนฟังแล้วจะเข้าใจ
อืม
มันเป็นการปรุงแต่งตาม
ก็ใช่ไง
ธรรมะไม่ใช่การปรุงแต่งเพื่อเข้าใจ
อืม
ไม่ใช่การคิดวิเคราะห์เอาเพื่อเข้าใจไม่ใช่การไปรู้ไปเห็นตามแล้วเข้าใจแบบนั้น
อืม อืม
แบบที่เขาพูด
ใช่
มันต้องเกิดอะไรบางอย่าง
อืม
ที่ สัมมาสติสัมมาสมาธิเข้าสู่หลักมรรค
อืม
เห็นอะไรบางอย่างแล้วสว่างเอง
คือมัน ใช่
ไม่ใช่การไปโน้มรู้ตามเห็นว่าจิตมันบริสุทธิ์หรืออะไร หรือธาตุรู้ที่บริสุทธิ์หรือจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรนะ อันนั้นมันหลงตาม
อ้าวก็ใช่ไง
ถ้ามันเห็นแล้วมันสว่างมันพลิกของมันเองอ่ะเขาเรียกว่าการพล
อืมิ
กออกมาจากความโง่ความหลงนั่นไม่ใช่การระเบิด
อืม เออ
การโพ่งการโล่ง
ไม่มีโพ่งไม่มีว่างหรอก
การหลุดการว่างโพ่งโล่งเบาสบายอย่างนั้นไม่ใช่มันเป็นอาการของมโนวิญญาณ ที่มันไปรู้อะไรบางอย่างอ่ะ
ไอ้ที่โพ่งแล้วมันที่มันร้องห่มร้องไห้นะ
เนี่ยคือมโนวิญญาณไปรู้อะไรบางอย่าง
ใช่
มันยังหลงอยู่มันยังไม่ได้ทำลายตัวมันเองมันยังไม่เกิดมรรคญาณจริงๆที่เห็นว่า
อืมแต่ มันยังไม่ใช่
มึงแบบนี้มึงก็ยังไม่ใช่มึงหลงอยู่อ่ะอาการโพ่งอ่ะมึงจะโพ่ง8 ครั้ง100 ครั้งอ่ะมึงก็หลงมันเป็นอาการของมโน
ก็ใช่
อาการของการพลิกออกมาหลุดออกมาจริงๆอ่ะจาก ระบบตรงนั้นจริงๆเนี่ย มันต้องพลิกออกมาก่อนการที่จะหลุดได้จริงๆมันต้องเกิด อริยมรรคมีองค์8การเห็นถูกคิดถูกพูดถูกทำถูก
อืม
เพียรถูกสติถูกสมาธิถูกปัญญาถูก
อืม
ใช่ไหมล่ะสติถูกสมาธิถูกปัญญาก็ถูกเนี่ยมันถึงเป็นมรรคสามัคคีไม่ใช่การไปหลุดโพ่งอะไรของเขานะโอ้ยหลงกันหมด
ใช่
คือมโนเนี่ยพอฟังไปโน้มตามไปตามไปมัน ก็โล่งโพ่ง
อืม
คือมันเป็นธรรมของมโนนะของพุทธจำแรงอ่ะ
ก็ใช่ไง
มันไม่ใช่ของพุทธเจ้าไม่ได้พลิกออกมาจริงๆคือไม่ได้พลิกออกมาจากจุดนั้น
มันยังเป็นพุทธจำแรงอยู่ให้มันโพ่งให้มันโพ่ง100 ครั้งมันก็ยังเป็นพุทธจำแรง
คือมันโพ่งของมันไปของมันมโนไปเองอะแต่มันไม่ได้พลิกออกมาจากจุดที่มันหลงอยู่
ไม่รู้มัน ก็ใช่ไง
มันไม่ได้พลิกออกมาแล้วเกิดอริยมรรคมีองค์8
ก็นั่นแหละก็
แล้วก็ค่อยๆ เกิดอาสวัคยญาณเกิดญาณก่อนที่จะทำลายอาสวะจนเป็นอาสวัคยญาณคือเข้าสู่มรรคผลนิพพาน
อืม มันก็เหมือนไอ้
การหลุดพ้นไปจริงๆไม่หลงก็ไปเกิดอีก
ลูกศิษย์ เก่าๆนั่นแหละที่มันโพ่งออกมาร้องห่มร้องไห้แล้ว
ก็เหมือนทุเรียนอ่ะโพ่งจนร้องไห้
เออ หลายๆคนนั่นแหละ
ป้าตุ๋ยอย่างเงี้ยโพ่งจนร้องไห้แต่สุดท้ายพอกลับไปใช้ชีวิตทั้งโลกหลงเข้าไป
หลงเห็นไหมล่ะมันยังหลงอยู่เลย
คือมันยังไม่เป็นมรรค
ใช่
มันหลุดออกมามันโพ่งจนมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
คือมันไปเห็นอะไรบางอย่างแค่นั้นแหละ
จนมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะจนมันปล่อยวางทุกอย่างอ่ะพอกลับไปมันไม่ปล่อยวางเพราะมันไม่เป็นปัญญาไง
ใช่
มันยังไม่เกิดการเห็นถูกก็คือยังไม่เกิดมรรคพอกลับไปใช้ชีวิตมันก็เข้าไปโกรธมันเกินอาการโพ่งอาการโล่งว่างหายไปกลับไปมีตัวตน
อืม
กลับไปใช้ชีวิตแบบหลั่นล้าเหมือนเดิมอะไรกระทบก็กลับมามีตัวตนเหมือนเดิม
อืมโดยไม่รู้ตัวด้วย
แต่สิ่งที่เข้าใจก็คือได้แค่ความรู้ตรงนั้นแต่ก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้ที่อาการที่มันจำได้ว่าตัวเองโพ่งโล่งว่าง
อืม นั่นแหละ
แต่จริงๆแล้วพอกระทบ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วไง
มีทุกอย่าง
มันกลับมีเราเพราะว่า มันไม่ได้พลิกออกมาจากจุดนั้นจริงๆแล้วเกิดปัญญาเนาะ
ใช่
คือมันปล่อยชั่วขณะ คือมโนมันปล่อยชั่วขณะนะมันโพ่งมันโล่งว่างปล่อยความยึดมั่นชั่วขณะ
ใช่
แต่มันไม่เกิดมรรคมันก็เลยไม่สามารถที่จะเกิดดวงตาเห็นธรรมแล้วเห็นกระบวนการมันได้
อืม
แล้วมันก็หลงเข้าไปในพอมันปล่อยชั่วขณะพอไปใช้ชีวิตทางมันก็หลงเข้าไปเกิดอีกก็มีตัวตนเหมือนเดิม
ก็มันมีทุกอย่างอยู่เนาะรอบกายรอบตัวเรา
ผัสสะมันมีอยู่ตลอดเนาะ
เออมันมีตลอดเนาะ
ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันมีอยู่ตลอด มันหลงเข้าไปใน
ยิ่ง
รูปรสกลิ่นเสียงแล้วมันก็เกิดตัวตนเลยรับรู้
ใช่ ยิ่งเราไม่ได้ เดินมรรคเนาะ
คือมัน คนมันเดินมรรคไม่เป็นหรอกมันต้องมาให้พี่ชี้มันถึงจะเห็นว่ามรรค
ก็ใช่ไง ถ้ามันต้อง
มันเกิดขึ้นยังไงมันไม่ใช่มรรคแบบ
ไม่ใช่
ที่เราไปคิดเอาว่าเราต้องเดินมรรคแบบที่เขาสอนกันนะ
อันนั้นมักง่าย
มันไม่ใช่มรรคแบบที่การเดินมันเอาตัวตนไปเดินมันไม่ได้เป็นการเห็นที่แท้จริง
อืม
ก็เลยหลงกันอยู่นะ
เนี่ยหลวงปู่ไม่กลับ
พี่ถึงบอกว่าเหลือแต่ธรรมดาของชีวิตจริงๆมันไม่เหมือนไม่มีธรรมะ
ใคร ใครที่มันรู้
ไม่อยากจะไปพูดธรรมะแบบนั้นเลย
อืม
คือมีแต่บอกว่าคนน่ะหลงแค่นั้นนะ มันไม่ได้มีความจริงหรอกที่สอนกันอยู่นะ เขาเชื่อไปโน้มฟังเท่าไหร่ก็พวกคุณไม่มีวันหลุดพ้นออกจากอาสวะหรอก เพราะคนพวกนั้นมันเอาสัญญามาสอนมันไม่ได้ เป็นเหมือนพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล
ยิ่งเรายิ่งเราบอกยิ่งเรา
หรือ อาจารย์วิทย์แบบการตรัสรู้มาสอนน่ะ
ยิ่งเราบอกว่า เราจะไม่ได้อะไรนะ
คนพวกนี้มันไม่เกิดปาฏิหาริย์นะมันได้แต่ความรู้
เออ ก็ใช่ไงยิ่งเราบอกไม่ได้อะไรนะมันก็ยิ่งอยากจะได้อะทำไมถึงไม่ได้อะเออเนี่ยคือจุดหนึ่งที่ทำให้มันห่างออก
เพราะมันไม่ได้อะไรไง
ทำไม เออเพราะมันไม่ได้อะไรไง
ทำไมไปฟังอาจารย์ไม่เห็นได้อะไรเลย
เออ
ทำไมไม่เห็นรู้อะไรเลย
อืม
ทำไมมันเหมือน
ทำไมอาจารย์สอนไม่ให้รู้อะไร
ยังสงสัยอยู่ ยังสงสัยอยู่ก็มึงก็ยังสงสัยอยู่นี่ไง
อืม
แต่มึงอยากจะได้อะไรไง
นั่นแหละ
ที่จริงมันมีแต่เอาออกมันไม่ได้ให้ไปรู้อะไร
ก็เขาบอกก็เขาบอกอยู่ว่าให้เอาออก
มันเป็นขบวนการของมโนวิญญาณหลอกลวงไปเรื่อยๆไอ้ที่ฟัง เพราะรู้จึงพ้นทุกข์มันเป็นมโนวิญญาณไปเรื่อยๆมันหลงอยู่
มึงอยากจะเอาเข้าเขามีแต่ให้เอาออก
อยากจะได้ความรู้ความเข้าใจไง แต่ไอ้สิ่งที่เข้าใจมันมีอยู่มาก่อนนั้นแล้ว
อืม
ชีวิตแต่เรื่องของชีวิตเรื่องของธรรมชาติไอ้ที่เข้าใจใหม่มันเป็นอุปทานมันเป็นองค์ความรู้ของมโนวิญญาณ
อืม
มันเป็นธรรมของมโนวิญญาณธรรมชาติของชีวิตเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่แท้จริงที่มีอยู่ก่อนแล้วเพียงแต่เราไม่สว่าง เพราะเราถูกมโนวิญญาณที่มันมีอวิชชาตัณหาอุปทานครอบอยู่เนี่ยแสวงหา
อืม
ความรู้ใหม่แสวงหาความจำใหม่
ก็นั่นหาไปเรื่อย
ก็เลยหลงไป หลงเข้าไปรู้
หาไปเรื่อยหาไปเรื่อยจะไม่
หลงเข้าไปเชื่อ หลงเข้าไปสร้างมโนภาพสร้างจินตนาการสร้างจิตว่างสร้างนิมุตสมมุติสร้างภาษาธรรมขึ้นมาแล้วก็หลอกตัวเองว่าตัวเองรู้ตัวเองเข้าใจ
ผู้สอนก็เก่งเก่ง
โอเค ปล่อยเขาปล่อยให้เขาติดกรรมกันไป
อืม
คนที่จะ จบจริงๆมันน้อยมันเหมือนเขาโค นะฮะมันเหมือน เม็ดทรายในหนึ่งกำมือกับเม็ดทรายทั้งโลกนะฮะ
อืม
คนที่จะเข้าถึงธรรมจริงๆก็เหมือนเม็ดทรายในหนึ่งกำมือ คนที่หลงจริงๆอะหลงทั้งหมดก็เหมือนเม็ดทรายทั้งโลกอะทั้งมหาสมุทรทั่วโลกอะนะฮะ คนที่จะเข้าถึงธรรม แก่นเนื้อธรรมจริงๆเห็นแจ้งตามอาจารย์วิทย์ก็เหมือนใบไม้เหมือนไอ้เม็ดทรายในหนึ่งกำมือมีที่นี่และที่เดียวเท่านั้นที่ สอนเอาออกไม่ต้องไปจำไม่ต้องไปรู้อะไรเลย
สอนเอาออก
สอนให้เห็นความจริงแค่นั้นแล้วก็กลับไปใช้ชีวิต ประสบการณ์หาประสบการณ์บททดสอบ
ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท
ถ้าเคยข้ามบททดสอบได้อะ เหมือนคุณ จอมอะเธอเห็นแล้วเหมือนคุณแจ๊ดอย่างเงี้ยและอีกหลายๆคนลูกศิษย์ผมอะ
ก็กลับไปใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนั่นแหละแล้วอยู่ได้
คุณประมวลอย่างเงี้ย คุณหนุ่มอย่างเงี้ย มีอีกหลายคนผมจำไม่ได้อะมันเยอะ โอเค แค่นี้แหละ ประสบการณ์จะสอนเราเอง